สรุปกิจกรรมเด่นองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ประจำเดือนมีนาคม 2564 ประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเถิน เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2564 นายศิริศักดิ์ ดาคำ หัวหน้างานสวนป่าแม่พริกแม่เสรียม พร้อมด้วยนายวิบูลย์เจริญชัย หัวหน้างานสวนป่าเวียงมอก องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ประจำเดือนมีนาคม 2564 โดยมีนายชาวทวีพัฒน์ ดนัยนันท์ ปลัดอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอเถินเป็นประธาน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเถินชั้น 2 จังหวัดลำปาง งานสวนป่าแม่สินแม่สูง และงานสวนป่านาพูน ร่วมประชุมประจำเดือนหมู่บ้านนาพูน เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 ณ งานสวนป่าแม่สินแม่สูง และงานสวนป่านาพูน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนบ้านนาพูน หมู่ 2 ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ เพื่อชี้แจงนโยบายการดำเนินงานของสวนป่า พร้อมนี้ได้ขอมติความเห็นชอบการดำเนินงานโครงการปลูกสร้างสวนป่าไม้เศรษฐกิจในพื้นที่สวนป่านาพูน แปลงปี 2563/2528 พื้นที่ 340 ไร่ และแปลงปี 2564/2528 พื้นที่ 348 ไร่ ผลมติที่ประชุมให้ความเห็นชอบให้งานสวนป่าดำเนินการตามโครงการปลูกสร้างสวนป่าเศรษฐกิจได้ ฝ่ายปกครองอำเภอวังชิ้นจัดตั้งชุดปฏิบัติการป้องกันไฟป่า เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอวังชิ้นได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการลาดตระเวนป้องกันและยับยั้งไฟป่าและหมอกควันในท้องที่ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ โดยการบูรณาการหน่วยงานในท้องที่ได้แก่ อำเภอวังชิ้น หน่วยป้องกันรักษาป่าที่พร14 แม่แปง สถานีตำรวจภูธรตำบลนาพูน งานสวนป่าวังชิ้น งานสวนป่าแม่สินแม่สูง และผู้นำชุมชนตำบลนาพูน ซึ่งได้ร่วมกันออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันและยับยั้งไฟป่าและหมอกควันในเขตตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ งานสวนป่าเด่นชัย ชิงเก็บรถเผา เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2564 นายปิยพันธ์ วรรณกูล หัวหน้างานสวนป่าเด่นชัย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ได้ดำเนินการชิงเก็บรถเชื้อเพลิง และทำความสะอาดแนวป้องกันไฟ แปลงปลูกสร้างสวนป่าปี 2460 และ 2468 บริเวณบ้านดงสุระ อำเภอเด่นชัย ซึ่งเป็นพื้นที่สองข้างทางหลวง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้ โดยมีการจัดเวรยามเฝ้าระวังประจำจุดตลอดทั้งวัน งานสวนป่าทุ่งเกวียน จัดอบรมการป้องกันและควบคุมไฟป่า เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2564 งานสวนป่าทุ่งเกวียน จัดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมการป้องกันไฟและควบคุมไฟป่า ประจำปี 2564 ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานสวนป่าในสังกัดองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง การร่วมการฝึกอบรม ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยผาเมืองเป็นวิทยากรในการอบรม โดยมีนายพัฒนพงศ์ สร้อยอินทรากูล นายอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ร่วมเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันไฟป่า เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2564 งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ส่วนโครงการบ้านวัดจันทร์ร่วมกับส่วนราชการประชาชนอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน พร้อมปล่อยแถวขบวนรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอ โดยมีนายอำเภอกัลยาณิวัฒนาเป็นประธาน รองผู้อำนวยการตรวจงานท้องที่จังหวัดแพร่และจังหวัดลำปาง เมื่อระหว่างวันที่ 9 และ 10 มีนาคม 2564 นายสุกิจจันทอง รองผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ พร้อมด้วยนายภพภพลันพรัตน์ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน นายคมจำปาวัน หัวหน้าฝ่ายจัดการผลผลิตและอุตสาหกรรมไม้ เข้าตรวจเยี่ยมแปลงปลูก พื้นที่ 100 ไร่ และแปลงทำไม้พื้นที่ 300 ไร่ ของงานสวนป่าแม่มาน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ และงานสวนป่าแม่ไม้จังหวัดลำปาง พร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติงาน โดยมีหัวหน้าสวนป่าให้การต้อนรับ ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางมาตรวจราชการพื้นที่จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2564 นายโกวิท ผกามาศ ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม เดินทางมาตรวจราชการ ตามแผนการตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมรอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ในพื้นที่จังหวัดลำปาง โดยมีแผนการเดินทางมาตรวจความคืบหน้าในการบูรณะซ่อมแซมบ้านหลุยทีเลียวโนเวนซึ่งได้รับการดำเนินการซ่อมแซมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการนี้ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่าหากมีสิ่งใดให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมช่วยเหลือให้แจ้งผ่านมายังกระทรวงได้ งานสวนป่าทุ่งเกวียนร่วมกิจกรรมจิตอาสา เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2564 งานสวนป่าทุ่งเกวียน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสาธารณะ ถนน แหล่งน้ำ ปลูกป่า สร้างแหล่งอาหารให้ช้าง เนื่องในวันช้างไทย ณ สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง โดยมีนายพัฒนพงษ์ สร้อยอินทรากุล นายอำเภอห้างฉัตรเป็นประธานในพิธี งานสวนป่าทุ่งเกวียนควบคุมไฟไหม้ป่า เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564 เวลาประมาณ 19:30 น.งานสวนป่าทุ่งเกวียน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง พร้อมเจ้าหน้าที่จำนวน 4 ราย เข้าควบคุมไฟไหม้สวนป่าในเขตพื้นที่สวนป่าทุ่งเกวียน แปลงปี 2516 หลังตลาดทุ่งเกวียน พื้นที่เสียหายรวมทั้งสิ้นประมาณ 10 ไร่ งานสวนป่าวังชิ้นควบคุมไฟไหม้ป่า เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่งานสวนป่าวังชิ้น องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ได้ทำการตรวจสอบจุดฮอตสปอตของวันที่ 16 มีนาคม เวลา 01:54 น.จำนวน 1 จุด ณ บริเวณแปลงปลูกสร้างสวนป่าวังชิ้น แปลงปี 527 ห้วยบ่อแร่ เขตท้องที่บ้านสวนป่าวังชิ้นหมู่ 8 ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ยมฝั่งตะวันออก เจ้าหน้าที่สวนป่าวังชิ้นได้เข้าทำการควบคุมไฟป่าจนดับทั้งหมด พื้นที่เสียหายประมาณ 20 ไร่ สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากการหาของป่าและล่าสัตว์ งานสวนป่าแม่ไม้มอบเครื่องเป่าลมป้องกันและควบคุมไฟป่า เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 นายปิยะฤทธิยา หัวหน้างานสวนป่าแม่ไม้ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ได้ดำเนินการส่งมอบเครื่องเป่าลมป้องกันและควบคุมไฟป่า ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการกองทุนพัฒนาท้องถิ่นสวนป่าแม่ไม้จำนวน 9 เครื่อง 9 หมู่บ้านรอบสวนป่าแม่ไม้ท้องที่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยมีนายวาทิตปัญญาคมนายอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เป็นประธานในการรับมอบส่งมอบ พร้อมร่วมกิจกรรมชิงเก็บรถเผาในพื้นที่สวนป่า โดยนำเศษวัชพืชและเศษใบไม้แห้ง มาเข้าเครื่องอัดแท่งเพื่อนำไปกำจัดและทำปุ๋ยต่อไป งานสวนป่าชัยปราการร่วมกิจกรรมป้องกันไฟป่า เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 นายปิยพันธ์ วันมณี หัวหน้างานสวนป่าชัยปราการ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ เข้าร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่อุทยาน และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลแม่ทะลบ จัดชุดปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบ ได้ปฏิบัติหน้าที่ตรวจตราลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยงที่จะก่อให้เกิดไฟป่า และให้คำแนะนำกับผู้นำหมู่บ้านห้ามเผาโดยเด็ดขาด งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ออกปฏิบัติการดับไฟป่า เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ส่วนโครงการบ้านวัดจันทร์ได้รับการประสานงานขอกำลังพลสนับสนุนดับไฟป่าจำนวน 5 นาย ช่วยดับไฟป่าบริเวณป่าท้ายหมู่บ้านห้วยอ้อ หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อดับไฟป่าร่วมกับราษฎรในท้องที่ ซึ่งใช้เวลาพอประมาณในการดับไฟ ในที่สุดสามารถควบคุมไฟป่าไว้ได้ในวงจำกัด งานสวนป่าวังชิ้น ดับไฟไหม้ป่า เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่งานสวนป่าวังชิ้น องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ได้ทำการตรวจสอบจุดฮอตสปอตของวันที่ 17 มีนาคม 2564 พบจำนวน 1 จุด เกิดเหตุไฟไหม้ป่าบริเวณแปลงปลูกสร้างสวนป่า แปลงปี 2536 ห้วยเขต ท้องที่บ้านดอนกว้า หมู่ 5 ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่ยมฝั่งตะวันออก เจ้าหน้าที่สวนป่าวังชิ้นได้เข้าทำการควบคุมไฟป่าจนดับหมด พื้นที่เสียหายประมาณ 25 ไร่ สาเหตุคาดว่าเกิดจากการหาของป่าและล่าสัตว์ งานสวนป่าชัยปราการร่วมดับไฟไหม้ป่า เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่งานสวนป่าชัยปราการ ร่วมกับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ชม.3 โป่งจ๊อก เจ้าหน้าที่อุทยานดอยเวียงผากำนัน ตำบลแม่ทะลบ ได้ตรวจสอบจุดฮอตสปอตจำนวน 1 จุด เข้าตรวจสอบพบอยู่ในเขตสวนป่าชัยปราการ หย่อมบ้านห้วยปู่จา หมู่ 6 ตำบลแม่ทะลบ อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันดำเนินการดับไฟเป็นที่เรียบร้อย พื้นที่เสียหายทั้งสิ้นจำนวน 7 ไร่ ออป.เขตแพร่ ร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อน เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 นายนิพนธ์ ปาอิน ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ เข้าร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อน จากการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำมี ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง นำโดยนายอำเภอร้องกวาง ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ป่าไม้จากสำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 สาขาแพร่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ เจ้าหน้าที่กรมชลประทาน และผู้ใหญ่บ้านสวนป่า งานสวนป่าทุ่งเกวียนร่วมดับไฟป่า เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่งานสวนป่าทุ่งเกวียน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปางจำนวน 10 นาย เข้าพื้นที่ที่ได้รับการประสานแจ้งว่ามีการเกิดไฟไหม้ป่า ในเขตพื้นที่สวนป่าทุ่งเกวียนแปลงปี 2520 ตรงข้ามทางเข้าบ้านปางตอง ใช้เวลาดับไฟประมาณ 3 ชั่วโมง พื้นที่เสียหายรวมทั้งสิ้นจำนวน 10 ไร่ ตรวจสอบพื้นที่สวนป่าชัยปราการและสวนป่าเชียงดาว เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 นายปิยพันธ์ วันมณี หัวหน้างานสวนป่าชัยปราการ และรักษาการหัวหน้างานสวนป่าเชียงดาว องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ พร้อมเจ้าหน้าที่สวนป่า ร่วมกับนายยิ่งยงวงใหญ่ เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ เข้าตรวจสอบพื้นที่สวนป่าเชียงดาว และสวนป่าชัยปราการ เพื่อประกอบการขอขึ้นทะเบียนพื้นที่สวนป่า และใช้ประโยชน์พื้นที่ตามมาตรา 13/1 ของงานสวนป่าชัยปราการ และงานสวนป่าเชียงดาว งานสวนป่าแม่คำปองแม่สาย ร่วมกิจกรรมการมีส่วนร่วมป้องกันไฟป่า เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่งานสวนป่าแม่คำปองแม่สาย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ เข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันไฟ และแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ณ โรงเรียนไผ่โทน ตำบลไผ่โทน อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ โดยมีนายก้านรงค์ พงษ์สิทธิคุณ นายอำเภอร้องกวางเป็นประธาน งานสวนป่าดอยบัวหลวงดับไฟไหม้ป่า เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2564 เวลา 3:40 น.งานสวนป่าดอยบ่อหลวง เข้าดำเนินการดับไฟในเขตพื้นที่สวนป่าดอยบ่อหลวง แปลงปี 2513 ติดทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 108 เชียงใหม่แม่เสรียง พื้นที่ไฟไหม้รวมทั้งสิ้น 15 ไร่ ชนิดป่าเป็นป่าสน เมื่อเวลา 8 นาฬิกา งานสวนป่าดอยบ่อหลวง เข้าดำเนินการตรวจสอบและฉีดพ่นน้ำเพื่อดับไฟที่ยังคงไหม้ตอไม้ในพื้นที่เกิดไฟไหม้อีกครั้ง งานสวนป่าแม่หอพระ ร่วมฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันไฟป่า เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2563 นายสราวุธ คัมภีระ หัวหน้างานสวนป่าแม่หอพระ พร้อมด้วยพนักงานและผู้ปฏิบัติงานสวนป่า องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ เข้าร่วมการฝึกอบรม อาสาสมัครป้องกันไฟป่า ประจำปี 2564 โดยมีนายจิรชาติ ซื่อตระกูล นายอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดอบรม ณ พื้นที่ลานหน้าถ้ำ บ้านป่าสักงาม หมู่ที่ 1 ตำบลลวงเหนือ เพื่อพัฒนาบทบาทและการมีส่วนร่วมของอาสาสมัครท้องถิ่นป้องกันไฟป่าแบบบูรณาการ ฝึกเทคนิคและวิธีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือดับไฟป่า การตรวจแนวกันไฟ และการลาดตระเวนจุดเสี่ยง ซึ่งมีผู้ร่วม เข้ารับการฝึกอบรม ได้แก่ กลุ่มจิตอาสาดับไฟป่า หน่วยงานทหาร หน่วยงานฝ่ายปกครอง และหน่วยงานป่าไม้ในพื้นที่ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สทอ.ตรวจสุ่มหาสารเสพติด เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2564 ส่วนพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรมไม้ ได้ขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ปลัดอำเภอ และเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรร้องกวาง เข้าดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดพนักงาน ลูกจ้าง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบต่างๆ ณ งานแปรรูปไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ร้องกวาง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ซึ่งผลสรุปไม่พบสารเสพติดใดๆ กับพนักงานลูกจ้างของสทอ.งานสวนป่าแม่หอพระร่วมกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2564 เจ้าหน้าที่งานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ร่วมกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟ บริเวณหมู่บ้านป่าไม้ หมู่ที่ 8 ตำบลแม่หอพระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อบูรณาการทำงานร่วมกัน และสานสัมพันธ์อันดีระหว่างงานสวนป่าและชุมชนในพื้นที่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งนี้มีราษฎรในพื้นที่หมู่บ้านป่าไม้ สวนป่าแม่หอพระ และเจ้าหน้าที่อำเภอแม่แตงเข้าร่วมกิจกรรม งานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อช่วยผู้ประสบภัยแล้ง เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2564 งานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบปัญหาภัยแล้ง นำโดยนายคมสัน ยูเตาะ ผู้ช่วยหัวหน้างานสวนป่า ได้ให้การสนับสนุนรถยนต์บรรทุกน้ำและน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภค ให้แก่ประชาชนหมู่บ้านเด่นเม่า หมู่ 5 ตำบลแม่ลาน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ตามที่ได้รับการร้องขอจากประชาชนในพื้นที่โดยรอบสวนป่าจำนวน 2 ครัวเรือน งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ สนับสนุนเจ้าหน้าที่ช่วยดับไฟป่าและทำแนวกันไฟ เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ส่วนโครงการบ้านวัดจันทร์ ได้รับการร้องขอจากราษฎรรอบสวนป่า ขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่ช่วยดับไฟป่าและทำแนวป้องกันไฟจำนวน 5 นาย ณ บริเวณทางเข้าสำนักสงฆ์ห้วยอ้อ หมู่ 3 ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ ผลสามารถควบคุมไฟไหม้ได้ในวงจำกัด งานสวนป่าแม่ไม้ช่วยผู้ประสบภัยแล้ง เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2564 งานสวนป่าแม่ไม้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง พร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแลง ให้การสนับสนุนรถยนต์บรรทุกน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภค แก่ผู้ประสบปัญหาภัยแล้งบ้านปู่จ้อย หมู่ 7 ตำบลบ้านแลง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง